สถานการณ์ตลาดในช่วงนี้นะครับ หุ้นไทยเนี่ยเละตุ้มเป๊ะแล้ว แต่จริงๆมันเละมานานแล้วเนาะเวียดนามทะลุขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่เฟสการพักตัว เฮ้ย ตรงนี้น่าจับตามองนะฮะ ส่วนราคาทองคำวันศุกร์มีการย่อที่ลึกมากๆ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ เข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะ ถึงบ้านผมนี่หนาวมากเลยนะ <laughs> อยู่ญี่ปุ่นหนาวกว่านี้ไม่ป่วยอ่าแต่เวลาไปโรงเรียน สาม วันกลับมาป่วยอีกแล้ว <laughs> ป่วยก็ติดมีเข้าก่อนเลยนะ แล้วก็มาติดมาติดผมต่อนะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะของวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวที่ให้ทำการเฝ้าระวัง และมีแนวรับให้อย่างชัดเจนนั่นก็คือตัวเดลต้า เดลต้าผมให้แนวรับที่ สองร้อยสิบ ซึ่งมันอยู่เห็นไหมฮะ วันนี้ต้องระวังเพราะว่ามันออกได้สองหน้านะครับ แล้วก็เดลต้าก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงกับ เอส ห้าสิบ ทั้งหมด เพราะฉะนั้นแผน เอส ห้าสิบ ก็ดูอีตัวนี้แหละฮะนะอีตัวเดลต้าเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมอ่ะ ถ้าเกิดวันนี้เดลต้ามีการดีด ก็สามารถเล่นเป็นแผน L ได้ แต่ถ้าเกิดมันยุบนะครับ ก็มองเป็นแผน short แต่ว่า short เนี่ยมันจะเด้งได้เสมอนะ เพราะว่ามันมันอยู่ในโซนแนวรับนะครับ มันจะหลุดแล้วก็เด้ง อ่า แล้วก็ค่อยหลุดลงต่อนะ ถ้าหลุดเนี่ยโอกาสที่จะลงต่อน่ะมันจะแรงมากๆ คำว่าหลุดไม่หลุดเด้งไม่เด้งแนวรับแนวต้านนะให้จำเลขตัวเดียวครับ สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ เป็นตัวเลขที่มีนัยยะสำคัญมากๆสำหรับตัวเดลต้า ตอนนี้ถ้าเดลต้าหลุด สองหนึ่งศูนย์ นะซึ่งมันหลุดไปแล้วล่ะเมื่อวันศุกร์นะมันไป สองศูนย์หก แล้วมันก็กลับมาที่ สองหนึ่งหนึ่ง ถ้ามันหลุดลงไปอีกนะก็จะมีนักวิเคราะห์มาอธิบายแนวโน้มว่าตอนนี้เดลต้า พี อี มัน หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าแล้วนะ ตอนขึ้นไม่มีใครสนใจใช่ไหมตอนร่วงก็จะมาจี้จี้จุดอ่อนเดลต้าอย่างนั้นอย่างนี้โฟดมันน้อยมันต่ำเกินไปมันเออนั่นแหละนะฮะเราไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นนะครับสนใจแค่ว่าตอนเนี้ยเส้นแนวรับมันอยู่ สองหนึ่งศูนย์เนี่ยถ้ามันหลุดก็เปิด short นะครับถ้ามันเด้งก็เล่น long นะครับแค่นั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้ไป long เดลต้านะ long เอส ห้าสิบ โอเคนะฮะ ต่อด้วยตัว เอ เอ ไอ นะครับ ตัวนี้ไม่ดึงกลับ เพราะฉะนั้นไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะครับ ไม่ได้เล่นนะ เอ เอ็ม ดี แปดสิบ ต้องไปดูอัปเดตล่าสุดนะครับ Time Frame สามสิบ นาทีแล้วกัน มีการดึงกลับคืนขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันมันร่วงลงไปที่ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาที่ หนึ่งจุดหกสาม ค่อนข้างโอเคนะ กับการที่มันไปชนแนวต้านเนี่ยเห็นไหมฮะ มันไปชนแนวต้านที่ หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหมฮะ แล้วก็ย่อลงมา ถ้าเกิดเป็นกราฟ time frame day เนี่ย มันจะอัปเดตที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เพราะว่ามันยังมีช่วง part กลางคืน ซึ่งมันไม่ยอมอัปเดตอยู่ในอยู่ในวันเดียวกัน เพราะมันเลยไปถึงตีสองใช่ไหมฮะ มันก็เลยไม่อัปเดตในแท่งเดียว แต่ว่าจะอัปเดตต่อมันก็ไม่ยอมนะฮะ มันก็เลยอ่ะก็อยู่อย่างนี้แหละนะเดี๋ยววันจันทร์มาเดี๋ยวมันมันค่อยไปโผล่อีกทีเดียวอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม เออเปิดมาก็ไปโผล่ตรงนั้นเลยนะฮะ ทิศทางของ เอ เอ็ม ดี ยังคงดีอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เป็น stop loss นะ บี อี เอ็ม ยังคงสวยนะ ติดตามได้นะครับ ใช้ stop loss ที่ ห้าจุดสี่ห้า แล้วกันนะ ซี พี เอ็กซ์ ไม่เด้งนะ ตัวนี้จับตามองอย่างเดียวนะ บี เอ ยังดึงได้ดีนะครับ วาง stop loss ที่ สิบสามจุดเจ็ด ได้นะฮะ บี แอล เอ ไม่สวย อันนี้ต้องปล่อยเนาะหัวหง หัวหงยังไม่ดึง ไม่ได้แย่ ไม่ได้ดี ยังติดตามได้ stop loss อยู่ที่ สี่จุดสี่สอง แล้วก็ เจ ดี แปดสิบ อันนี้ไม่ได้เล่น เพราะว่าเปิดมามันไม่เข้าเงื่อนไขเลย ถูกไหมฮะ ราคาเดิมอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะ เปิดมาทีหนึ่งอยู่ลงไปลึก สี่จุดเก้า อย่างนี้ก็ไม่ได้เล่นนะฮะ อัปเดตดัชนีของไทยกันต่อเห็นไหมมันจะร่วงตามเดลต้า เดี๋ยวสมมุตินะ สมมติว่าเดลต้าดีด มันก็จะกระโดดดีดขึ้นมา เออ เดลต้ายุบ มันก็จะยุบลงไปต่อนะครับ แต่โดยแนวโน้มแล้วนะ น่าจะหลุด พอหลุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เนี่ย มันจะไปเล่นกันโซนล่างเลยนะครับ แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า และผมมีความรู้สึกส่วนตัวว่ามันน่าจะหลุดโซนนี้แล้วก็ลงไปเล่นกันลึกๆนะฮะ มันมีเหตุการณ์หลายๆปัจจัยที่ค้านสายตามาโดยตลอดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการพักตัวที่เร็วเกินไปในช่วงเดือนเจ็ดที่ผ่านมา พอขึ้นมาการพักตัวในชุดนี้ก็ขึ้นด้วยการค้านสายตา มองแต่ลงอ่ะ เออ เอาง่ายๆ มองแต่ลง แค่จังหวะในการลงมันจะมาช่วงไหนแค่นั้นแหละนะครับ ก็ชุดนี้ก็ระมัดระวัง แต่ว่าสำหรับใครที่เทรด เอส ห้าสิบ นะ แล้วเดลต้าเปิดทางให้เนี่ย มันจะเป็นชุดของการสะสมเพื่อ short ลงต่อนะครับ โดยที่ตัวใครที่จะสะสมเพื่อ short เนี่ย อยากให้ดู time frame ใหญ่ของ เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบห้า เดี๋ยวจะต้องหนีไปเล่นซีรีส์ใหม่แล้วเนี่ย อ่ะ ตรงนี้นะครับ แนวต้านเนี่ยให้ไว้ที่ แปดห้าศูนย์ ไปเลยนะ มันจะสูงมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมันยุบแล้วก็ย่อลงต่อเนี่ย หลุด แปดหนึ่งศูนย์ หลุด แปดศูนย์ศูนย์ ลงมาเนี่ย เราก็จะทำการขยับ นะ stop loss ที่เป็นแนวต้านขยับ ขยับ ขยับลงมาตามนะครับ ส่วนหุ้นของวันนี้ บี เอ นี่ยังไงก็ต้องตามต่อนะ เพราะว่าลักษณะของการพักตัวเนี่ยมัน มันดูดีเกินไป มันดูดี มากกว่าตลาดนะ ตลาดมันยืนไม่ได้เลย โซซัสโซเซ แต่ว่า บี เอ อ่ะ มันแปลกนะ มันยืนได้นะครับ ใช้ stop loss ที่ สิบสามจุดเจ็ด ก็ได้นะครับ หรือว่า สิบสามจุดสี่ ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันสามารถดูทิศทางการพักตัวได้ ในช่วงไม่เกินวันพุธเนี่ยมันจะต้องเฉลยแล้วนะครับ ว่ามันจะไปทางไหนต่อ เพราะฉะนั้นถ้าติดตามผมคิดว่าใช้เวลาไม่นานในการเฝ้า ถัดมาคือตัวเบทาโก เบทาโกเนี่ยเราติดสัญญาณมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เลยมั้งใช่ไหม สิบเอ็ด พฤศจิกา แล้วมันก็ดีดกลับมา สามถึงห้า วัน ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม แต่วันที่สี่เนี่ยมันคือการพักตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามอีก สาม วันนะฮะ วันที่ สิบสี่เนี่ยนับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันจันทร์จะนับสอง วันอังคารจะนับสาม ติดตาม สาม วันนี้นะฮะ ว่า ลักษณะการพักตัวเนี่ยมันเป็นลักษณะการพักเพื่อขึ้นต่อหรือเปล่า สังเกตง่ายๆเลยครับ วันจันทร์แล้วก็วันอังคารเนี่ยมันจะไม่ทำตัวต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดหก แล้วก็ถ้าเกิดหน้าตาดีมาก มันจะเป็นแท่งสีเขียว เดี๋ยวนะ แล้วมันจะเล่นต่อได้เลยนะฮะ แล้วก็ไปหวังแนวต้านที่ประมาณ สิบเก้า บาทนะครับมีโอกาสแรลลี่ได้ เพราะฉะนั้น บี เอ นะครับ บี ที จี เนี่ย เฝ้ามันเอาไว้ อีกตัวหนึ่งที่น่าเฝ้าคือ ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอฟ สามารถวาง stop loss ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นการพักตัว ซึ่งจริงๆมันเกิดการพักตัวที่เร็วเกินไป มันมันไม่ควรที่จะพักตัวในชุดที่มันต่ำขนาดนี้นะ มันเกิด rejection เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ โดนต้านเลย แต่ว่า ซี พี เอฟ เนี่ยมันจะมีแรงหนุนก็คือตัวบริษัทมันซื้อหุ้นคืนนะครับ ก็อาจที่จะทำให้มันดันราคาในช่วงนี้ขึ้นไปได้นะครับ คือใครที่เข้ามา เข้ามาซื้อเข้ามาเล่นเข้ามาอยู่ในโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้รับ ลมนะจากบริษัทเข้ามาช่วย แต่ยังไงก็ตามระวัง stop loss แบบแคบๆเอาไว้เนาะ แล้วก็ ซี อาร์ ซี นะ นะครับ มีการขึ้นมา cover ปิดไม่ได้สวยนะฮะ นะไม่ได้สวยไม่ได้อะไรเลย วาง stop loss ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ เป็น choice ท้ายๆ ถ้าจะเล่นนะครับ แล้วก็ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ที่เข้ามาปุ๊บ นะ พ่อบลหอ <laughs> ผอบลหใช่ไหมขายใส่เป็นร้อยล้านหุ้น ระดับร้อยล้านหุ้นนะผมจำตัวเลขไม่ได้สองร้อยสี่สิบล้านหรือเปล่า คือเปิดปุ๊บมามันขายใส่กันเลยนะ แล้วก็ย่อตรงนี้มีการดึงกลับใช้ time frame day เล่นไม่ได้นะครับ ต้องใช้ time frame ที่มันต่ำกว่านี้นี่อย่าง สามสิบ นาทีเนี่ย นะฮะ วาง stop loss แคบๆเข้าไว้นะฮะ ถ้าใครจะเล่นนะ เล่นเป็น day trade นะ stop loss จะอยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า ถ้าหลุดต้องถอยเปิดมาหลุดตอนเช้าเลย ไม่ได้เล่นก็ถอยไปนะครับ เอาไว้ดูเป็น day trade แล้วก็ไทยฟู้ดนะครับ ที เอฟ จี นะตรงนี้นะครับสามารถเข้ามาเล่นได้อีกรอบหนึ่งวาง stop loss แคบๆไว้นะครับ สี่จุดสี่แปด แล้วก็ตัวท้ายเอาไว้ติดตามนะไม่ไม่ได้สวยนะ ที่เล่ามาทั้งหมดวันนี้นะ่ะหุ้นที่ติดสแกนนะมันไม่ได้ดูดีอะไรนะ เพราะว่าสภาพตลาดนะมันไม่ได้เอื้ออำนวยนะฮะ เอาไว้แบบส่องๆแอบๆดูๆหรือว่าอยู่เฉยๆก็ได้โอเคเนาะ ตัวนี้ลาดนะครับจะวาง stop loss ที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้า เดี๋ยวผมพาอัปเดตอีกสองตลาดนั่นก็คือทองและก็เวียดนามนะครับ พาดูตัวทองก่อนนี่ จังหวะของการดึงอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมได้เล่าก่อนที่มันจะขึ้นไป สี่พันหนึ่งร้อย จุดในรอบที่แล้วเนี่ยก็ ช่วงประมาณวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับแล้วมันก็ทะลุ สี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ไปทะลุ สี่พันสองร้อย ขึ้นไปสูงสุดเกือบ สี่พันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีการย่อแล้วก็ย่อลงมานะครับ ซึ่งการย่อเนี่ยใน ช่วงเช้าวันเสาร์นะเช้ามืดวันเสาร์ประมาณตีสี่นะครับมันก็ดึงกลับมาได้ระดับหนึ่งคือมันไม่ไม่ได้ลงไปแตะที่ สี่พัน นะมันมันขึ้นมาติแตะที่ สี่พันแปดสิบห้า ซึ่งในตัวสมาชิกเนี่ยผมอัปเดตเอาไว้ในรายการ ทฤษฎีกระแสนะครับว่า trigger point แรกเนี่ยคือการ เบรก สี่พันหนึ่งร้อย และรอดูการย่อซึ่งตอนนี้แหละคือการย่อแต่การย่อเนี่ยจะต้องไม่ย่อต่ำกว่านี้แล้วนะครับ คำว่าไม่ต่ำกว่านี้ ในทางทฤษฎีนะคือ สี่พันสามสิบสองนะคือไม่ต้องไม่ต่ำกว่านี้แต่ส่วนตัวผมนะ มันไม่ควรต่ำกว่า สี่พันแปดสิบห้า นั่นหมายความว่าการย่อจะต้องสิ้นสุดในระยะเวลาอันสั้น ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าทองจะไปต่อต้องเจอ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า เท่านั้น นะรอดูนะในสัปดาห์นี้ครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะ ต้องทะลุแล้วก็เบรก สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า เพื่อที่จะขึ้นไป test high เดิมแต่ไม่ใช่เป็นขาขึ้นนะฮะ ต้องย้ำไว้เสมอนะคือผมพูดตั้งแต่มันขึ้นมา สี่พันหนึ่งร้อย นะว่ามันไม่ใช่ขาขึ้นมันเป็นแค่การวิ่งอยู่ในกรอบซึ่งกรอบในที่นี้เนี่ย ก็คือกรอบที่บวกลบได้สี่ร้อยจุดนะครับ ข้างล่างคือประมาณ สามพันเก้าร้อย สามพันแปดร้อย กว่าๆนะครับแล้วก็ข้างบนอยู่ที่ สี่พันสาม ร้อยเจ็ดสิบ วิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะฮะซึ่งสามารถวิ่งขึ้นไป ชนข้างบนแล้วก็ไม่ไปต่อแล้วก็ลงกลับมาชนข้างล่างแล้วก็ไม่ลงต่อแล้วก็มันก็จะวิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับเหตุการณ์ในอดีตที่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ขึ้นชนลงล่างไม่หลุดวิ่งขึ้นบนไม่ยอมไปต่อมันก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับหรือเหตุการณ์มันอย่างเงี้ยมันมันเกิดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับแต่ภาพรวมคือมันเป็นขาขึ้นต่อ เห็นไหมฮะอ่ะย้อนกลับไปอีกห้าสิบปีมันก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ติดตามด้วยกันในสัปดาห์นี้ว่าทองจะสามารถกลับมายืนที่ สี่พันสองร้อย ได้ไหม มาต่อที่ตลาดเวียดนามนะครับผมอัปเดตที่ตัว วี เอ็น สามสิบ นะฮะดัชนีเขาตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะฮะ ที่เราจับสัญญาณได้คือแท่งนี้ นะแล้วก็ดีดกลับ นะครับดึงกลับมาแรงเนี่ยมันก็เข้าสู่โซนของการพักตัวเลยซึ่งการพักตัวตรงนี้เนี่ยจริงๆมันก็เร็วเร็วเกินไปนั่นแหละไม่ควรจะพักตัวเร็วเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็ต้องติดตามดูต่อนะครับ ดัชนีเวียดนามถ้าจะไปต่อนะฮะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะ ต้องไม่ต้องไม่มาเล่นโซน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ต้องสูงกว่านี้นะครับจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้หมดเลยแต่ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะต่อให้มันขึ้นมาขนาดนั้นน่ะมันอยู่เล่นในโซน หนึ่งพันเก้าร้อย หรือว่าขึ้นไป สองพัน มันก็จะยังคงไม่ใช่ขาขึ้น มันจะยังคงเป็นกรอบไซด์เวย์อยู่อย่างนี้แหละนะฮะ ไซด์เวย์ที่วิ่งกันไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยสมมติแนวต้านเดิมมันพันแปดเจ็ดสิบนะมันก็จะวิ่ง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  ใช้เวลา นะอาจจะกินระยะเวลาสองเดือนสามเดือนแต่โดยภาพรวมแนวโน้มเนี่ย มันเป็นขาขึ้น แล้วมันก็ขึ้นมา สองเท่าแล้วนะเออในระยะเวลาไม่กี่เดือนแล้วก็ยังคงจะขึ้นต่อนะครับช่วงถัดไปนะครับก็จะเป็นการตอบคำถามนะแต่ก่อนจะไปตอบคำถามก็ประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ไลน์นะครับกลุ่ม ไลน์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ดี อาร์ ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ส่วนกลุ่ม ไลน์ เทรดทองเทรดทองคือตัวนี้นะฮะ Gold Spot แต่ว่าไม่ได้ดู Time Frame Day นะฮะ ดู Time Frame สามนาทีหรือว่าเล็กกว่านั้นหรือว่าแล้วแต่ทรงนะว่า สภาพกราฟเนี่ยมันจะออกมายังไง นำทีมโดยอาจารย์ออฟนะพาดูทั้งวันทั้งคืนนะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาจอยก็สามารถติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้นะครับที่ ไลน์ โอ เอ ของช่อง Money Hero เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันบ้างนะครับในช่วงท้ายคลิป เย้ในที่สุดน้องก็ทำได้ <laughs> มันมันเสียวสไลเดอร์ใช่ไหมอืม พี ที พี ราคานี้น่าสนใจไหมคะ หากน่าสนใจ ควรจะวางแผนยังไงมันต้องดูว่าเราจะเอาไปทำอะไร เนี่ยต้องต้องถามนะว่าราคาเนี้ย จะเอาไปทำอะไร จะเอาไปขายใคร โดยส่วนตัวผมนะ มันเล่นอยู่ในโซนล่างมากเกินไป ถ้าผมอ้างอิงคลื่นชุดเนี่ยตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ลงมาถึงหนึ่งร้อยหกบาท หลายคนก็บอกเฮ้ยมัน โหของมันลงมาถูกแล้วนะ แต่พยายามดูแนวโน้มฮะ ว่าของชิ้นเนี้ย ของอะไรก็ได้สมมติอันนี้ เมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้ว นะมันราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ตอนนี้ไอ้แก้วใบเนี้ยมันราคาหนึ่งร้อยหกบาท ตลอดสี่เดือนเนี่ยมันลงมาตลอดเลย ก็เพื่อนๆคิดว่า มันจะลงต่อไหม หรือว่ามันจะขึ้นไปให้คุณขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดยในในระยะสั้น ระยะแบบ สองสาม เดือน ผมคิดว่า โอกาสที่มันจะหลุดร้อยไปเจอโซนเก้าสิบห้า เก้าสิบสามเนี่ยมันจะเยอะ เอออย่างนี้ก็ต้องเอาไปคิดต่อแล้วกันนะว่าจะทำยังไง นะส่วนน่าสนใจไม่น่าสนใจนะมันมันแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรไง เราจะซื้อกินปันผลไหมหรือว่ายังไงมันมันมีปันผลไหมเนี่ย โอ้มีปันผลตั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ เก้าเปอร์เซ็นต์ สมมติจากหนึ่งร้อยหกหลุดมาเหลือเก้าสิบห้าเนี่ยมันจะคุ้มไหมหรือว่าหลุดเก้า เก้าสิบมันจะคุ้มไหม <laughs> โดนไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ต้องต้องไปพิจารณาต่อซึ่งผม พิจารณาแทนให้ไม่ได้เพราะว่าความสนใจ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาอาจจะชอบที่แบบว่าโรงกลั่นหรืออะไรก็ได้เนาะเออผมไม่รู้นะฮะ พี ที มีโอกาสกลับตัวไหมครับเพราะวิ่งอยู่ในแนวรับนานแล้วนะอยากรู้ไหมว่ามันนานแค่ไหนเรามาดูไปพร้อมกันนะฮะ คนชอบกลุ่มปตทเยอะนะ นี่นะครับวิ่งในแนวรับนานแค่ไหนล่ะฮะอยู่สามสิบบาทนี่ใช่ไหมฮะอยู่สามสิบบาทวิ่งมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามนะครับ มาจนถึงปัจจุบันสองพันยี่สิบห้านี่ก็ จะข้ามสามปีแล้วนะ แล้วยังไงดีฮะมันมันมันพร้อมจะกลับตัวได้เลยอ่ะเนี่ยเปิดมาปุ๊บอ่ะทุกคนเห็นพร้อมกันเนี่ยจากปีสองพันยี่สิบสามอยู่ตรงนี้ สองพันยี่สิบห้า อยู่ตรงนี้ ในช่วงปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยขึ้นไปเทสสามสิบหกแล้วก็ไม่ผ่านและหลังจากนั้นก็ไม่ขึ้นไปเทสสามสิบหกได้อีกเลยนะ ทำสูงสุดก็ สามสิบห้า นะครับในปีสองพันยี่สิบสี่ ส่วนในปีสองพันยี่สิบห้าทั้งปีเนี่ย ไม่เหนือไม่ข้ามสามสิบห้าเลย สูงสุดได้แค่สามสิบสี่เพื่อนๆคิดว่าตรงเนี้ยมันกลับตัวหรือยัง มันเป็นแนวโน้มที่สามารถขึ้น หลังจากนี้ปตท.จะกลับมายิ่งใหญ่ เราจะต้องเจอกันที่หกสิบบาทนี่มันอืมนะมันมันนี่นี่สายตาอ่าทุกคนดูภาพเห็นพร้อมกัน ทุกคนวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับส่วนผมไม่วิเคราะห์ผมจะเดานะผมเดาว่ามันน่าจะลง ส่วน จังหวะที่น่าเล่นก็จะเป็น V shape แค่นั้นนะครับนี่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 มัน แบบหลุด หลุดในราคาที่ค้านสายตาแต่ว่ายังไม่เล่นตอนที่มันหลุดนะต้องเล่นตอนที่มันดึงนะครับคือสมมติว่าจากสามสิบสองมันลงลงมายี่สิบเจ็ดนี่เราจะไม่ซื้อที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะแต่เห็นแท่งนี้เนี่ยเราจะยอมซื้อแพงครับเรายอมซื้อที่ยี่สิบเก้า เพื่อไปขาย A shape ซึ่งไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนด้วย โอเคนะเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ยังเฉยๆนะแล้วก็สัญญาณการกลับตัวเนี่ยเราติดเกาะมาสามปีแล้ว และไอ้วิทยุที่ใช้ติดต่อกับ คนบนฝั่งเนี่ยแม่งก็ แบตเตอรี่มันก็อ่อนลงสัญญาณมันริบหรี่ลงทุกทีอะอารมณ์ประมาณนั้น <laughs> ความความหวังมันลดลดน้อยลงนะฮะ ขอแนวโน้มอ๋อ แอล เอช มันมันน่าจะจบนะ นะแนวรับอืมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมว่ามันจบ อ่านไงมันมันจบมานานแล้วด้วยนะครับมันจบมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามนะฮะ ซึ่งเกิด A shape ที่ไม่ควรจะหลุดนะครับนี่นี่นี่ นี่ชุดนี้นี่ไม่ควรจะหลุดแต่หลุดออกมาแล้วมันก็เลยเละเทะเลยนะฮะมันจากสี่บาทสี่สิบตอนนี้เหลือสามบาทหกสิบ อ่ามันก็จะมีแต่แนวรับนั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่เราจะอิงกับทฤษฎีกระแสเนี่ยเราจะไม่ให้แนวรับครับเพราะว่ารับก็หลุด อ่ะใช้คำนี้แล้วกัน แนวรับอย่างเงี้ยอ่ะสมมติสามจุดเท่าไหร่ สามจุดห้า สามจุดสี่แปด เนี่ย รับก็หลุดพี่จะรับไหม บอกอ่ะบอกอย่างนี้เลยรับไปก็หลุด สามจุดห้า สามจุดสาม สามจุดหนึ่งแปด รับไปมีโอกาสหลุดทั้งนั้น อย่าเล่นที่แนวรับ นะกับหุ้นขาลงอย่าอย่าไปรออย่างนั้นนะฮะ มีโอกาส ติดนะฮะ โอเคผมหวังว่าผมจะไม่ไม่ข้ามอะไรไปมีคนติดทอง ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน จริงเหรอ จะเหลือเหรอเอ่อถ้าได้ดูข่าว เนาะช่วงที่ทองคำมันเป็นขาขึ้นในรอบที่แล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่านะทองคำแท่งหรืออะไรเนี่ย คนต่อคิวซื้อทองยาวจน จนท้อ ถ้าเกิดได้ดูนะนะไปไปดูฟุตเทจเก่าๆได้นะ ร้านทองยังไม่เปิดเลยคิวแม่งยาวไปสามกิโลแล้วหรือว่าแบบห้างจะปิดอยู่แล้วเนี่ย คนหนีออกจากห้างหมดแล้วยกเว้นหน้าร้านทองนะแล้วก็ต่อคิวซื้อทองแบบไม่ได้ทองนะ ซื้อซื้อกระดาษ เออซื้อสัญญาเฉยๆนะฮะแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้เหรอที่คนจะไปติดที่ยอด หกหมื่นเจ็ดพัน เพียบไม่ต่างจากหุ้นนะฮะ ส่วนคำถามนี้ผมผมสงสัยนะครับวันนี้มีหุ้นเข้าใหม่หลายตัว อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยได้ไหม วันนี้ที่ถามอ่ะมันหมายถึงวันศุกร์ เนาะ ซึ่งวันศุกร์มันไม่ได้มีหุ้นเข้าใหม่ นะครับผมถามกลับไปแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้รับการตอบกลับ แล้วก็เขาแก้ไขมาแล้วด้วยนะแต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับวันนี้มีหุ้นเข้ามาหลายตัว ก็ไม่แน่ใจหมายหมายถึงช่วงนี้หรือเปล่าถ้าหมายถึงว่าช่วงนี้ มีหุ้นเข้ามาหลายตัว ผมจะยกตัวอย่างก็ได้นะยกเว้น ดี ไอ วาย นะ ดี ไอ วาย มันมีสัญญาณการกลับตัวแต่ว่า ก็อาจจะโดนหลอกได้หรืออย่าง เอ็ม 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 เนี่ยเข้ามาใหม่นะพี่มันเข้ามา ราคาจองผมไม่รู้ด้วยว่าราคาจองเท่าไหร่สูงสุด ห้าจุดเจ็ดห้า ตอนนี้เลยสาม คิดว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง จะลงนะสโมอย่างเงี้ยราคาจองน่าจะเจ็ดบาท ใช่ไหม หรือห้าบาทหรืออะไรเนี่ย แล้วก็ล่วงลงมาตอนนี้เหลือสี่บาท แต่อย่างไรก็ตามครับตัวที่มันมีพื้นฐานมันมีรายได้จริงๆมีอะไรเข้ามาจริงๆเนี่ยแล้ว พี อี มันต่ำเกินไปอ่ะมันต่ำกว่ากลุ่มมันต่ำกว่ากลุ่มสองเท่าต่ำกว่ากลุ่มสามเท่าเนี่ย มันมีโอกาสฟื้นกลับมายังจุดเดิมของมัน ไม่ต้องหวังการกลับตัวดีเลิศประเสริฐศรีแต่ว่า มีโอกาสที่จะกลับมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูทิศทางแนวโน้มแรงลมด้วย ว่าจะสนับสนุนได้ดีแค่ไหนนะครับโอเคนะ ก็ ก็ประมาณนี้คำถามมันกำกวมมากผมไม่ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรกันแน่นะ หรือว่าอาจจะมีหุ้นเข้ามาจริงๆแต่เป็นหุ้นอเมริกาหรือเป็นหุ้นเวียดนามหรือว่าเป็น ดี อาร์ เข้ามาซึ่งผมไม่ไม่ได้ดูเนาะเออก็ต้องขออภัยด้วยนะนี้ก็ถามมาใหม่แล้วกันว่าจริงๆแล้วหมายถึงอะไรกันแน่นะหุ้นเข้ามาใหม่หลายตัวในวันนี้เนี่ย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าทีนี้ใครมีคำถามอะไรนะครับ feel free สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ในรายการถือว่าเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วกำลังใจอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้ เราไม่ได้ รับตังค์ฟรีๆเรามีคอนเทนต์ที่มอบให้อัปเดตให้โดยเฉพาะรายการของอาจารย์ออฟนะอัปเดตทุกวันอาทิตย์มีไลฟ์ นะครับ ไลฟ์ตอบคำถามอัปเดตหุ้นใหม่นะครับ มีรายการหุ้นดีราคาถูกรายการสอนหุ้นโอ้เยอะมากมายใครสมัครตอนนี้สามารถดูย้อนหลังได้หมดเลย มีมากกว่าห้าร้อยคลิป คุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ยังอัปเดตใหม่ให้ทุกวันใครที่สนใจสามารถสมัครทางช่องทางนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า
กลับแล้วค่ะ
บายบาย ไปอยู่ฝั่งกับป๊าไหมล่ะเว
กลับแล้วนะ
ไปอยู่ฝั่งเดียวกับป๊าไหมคะ โอ้โอ ว้าว
ว้า
<laughs> ว้าว
ว
<laughs> มันโคงเคงเนี่ยนะ
เกียร์มันทดมาไง มันก็เลยเร็วขึ้น
โอ้ย
ว้าว
เสียวอยู่นิดหน่อย บายบาย อืม กลัวไหม ไม่กลัวแล้วเด็กน้อย ก็สีส้มอยู่นะ สีส้มสวยอยู่นะ อันนู้นก็เสียวอยู่นะเห็นไหม เสียวอยู่ สวยมากเลย ตรงนี้สวยมากเลยเป็นภูเขา